และห้องนี้คือห้องของ Audi ครับ ผมอยู่กับคุณตั้มแห่ง Audi เนี่ยนะ Audi นี่ชื่อสั้นมากไม่ใช่รถนะ แต่เป็นร้านเครื่องเสียงที่มาออกบูธกับเรานะครับ มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมาก เราไปพบกับคุณตั้มกันเลยครับพี่ตั้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตั้มครับคอนเซปต์ของร้านนี้แปลกใหม่ดูนะ
ก็อะไรนะคอนเซ็ปต์อ๋อ
มันแปลกใหม่อยู่นะ
ก็เป็นเน้นเป็น analog analog never die นะครับ
อ่า ไม่ใช่ rock never die แต่ว่า
ไม่
Analog never die พี่อธิบายผมทำไม
อนาล็อก
Analog never die
เอ่อคือผมว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
วิธีการฟังเราก็จะเน้นเสียงที่ความเป็นธรรมชาติอนาล็อกก็ตามชื่อมันก็มาจากธรรมชาติ
ครับ ใช่ อืม มันยังมีความดิบ ความ original ความ
ด้วย
unique ของมันอยู่นะ มันไม่เหมือนดิจิตอลใช่ไหมแต่
ใช่ ประมาณนั้น
ก็ต้องยอมรับว่าเทรนด์สมัยนี้เขามามาทางดิจิตอลค่อนข้างเยอะ
อ่ามัน ครับ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าอุปกรณ์อนาล็อกพวกนี้จะไม่มีดิจิตอล
ไม่มีโอ้ทั่วโลก มาเยอะมาก
input output มีมาเยอะเลยใช่ไหมอย่างตัวนี้เรากำลังมองเป็นรุ่นอะไรอยู่ครับ
ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นรุ่น Space สองเก้าสี่ นะครับข้อข้อเด่นจุดเด่นของเขาคือ
โอ้ ครับ
Platter สิบสี่ นิ้ว Arm สิบสอง นิ้ว
ครับ
นะครับเป็นรุ่น
เครื่องค่อนข้างมีมี space อยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่เขาเป็นรุ่นรอง top top ของยี่ห้อนี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วจับคู่กับอะไรครับเนี่ยโอ้โหเห็นข้างล่าง แต่ว่าแต่พูดถึงว่าน้อยชิ้นนะ
เอ่อจับ น้อยชิ้นเน้นแบบ simple ง่ายๆใช่ใช่จัดเซตง่ายๆ
แต่อนาล็อกมันก็ต้องน้อยชิ้นหน่อยเนาะเออ
ก็จากซอสก็เป็น turntable มา phono ปกติเข้า pre กับ
ครับ
amp ซึ่งในงานเนี้ยข้อเด่นคือเราจะทำโปรโมชั่นกับทางผู้นำเข้า
ครับ
Soundbox จัด
อ่าฮะ
จัดคู่อย่างตัวเนี้ย
ครับ
pre กับ amp ปกติ
เอาเอาราคาเต็มก่อนราคาเต็มก่อน
ประมาณ ห้าแสนกว่า
ราคาเต็มคือห้าแสนกว่า หมายถึงตัวไหนบ้างชิ้นไหนบ้างชี้ผมดูหน่อย
ใช่ อ่า pre power ของ Sugden จากอังกฤษ
Pre Power Sudden สองตัวนี้
ใช่เป็น Class A
ห้าแสนกว่า
ใช่ ในงานก็เหลือประมาณ
อ่า
สามแสนกลางๆใช่
ประมาณสามแสนหายไปสองแสนกว่าบาท แล้วนะครับโอ้โหสองแสน
เรายังไม่จบมีแถมสายราคาประมาณ สองหมื่น กว่าอีกหนึ่งคู่
อ่ะก็เซว่าเท่าไหร่แล้วล่ะสองแสนกว่าสองสองแสนปลายแล้วอ่ะเซว่าเกือบเกือบแล้วเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยจะต้องออกมาผ่านมาที่เจ้าตัวลำโพงตัวนี้แน่นอนเลย เพราะว่าตั้งโชว์ไว้สวยงามมากลำโพงตัวนี้เป็นของอะไรครับ
ใช่ เป็น Harbeth จากอังกฤษนะครับ
Harbeth นะครับ
ครับ รุ่นรอง top เป็นรุ่น เอช แอล ห้า
Harbeth นี่เขาไม่ทิ้งกลิ่นของเขาเลยนะเขาแบบไม่ว่าเขาจะทำลำโพงเลยต่างกันแค่สีอ่ะจริงๆ
ใช่
ถ้าเปลี่ยนเป็นสีไม้ไม้โอ๊กแบบ
ใช่
light ขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะแบบดูรู้เลยอ่ะเดินมานี่คือรู้เลยว่าเป็น
ใช่ ตามอารมณ์
Harbeth นะครับ
ใช่โดยรูปทรง
ตัวนี้โอ้โหแล้วก็สายที่ใช้เนี่ยแน่นอนต้องเป็นของ
Terem Q
อยู่แล้วนะครับ ก็คือว่า
ใช่ครับจัดเซต
เขาเรียกว่าเป็นเป็น matching ที่ลงตัวค่อนข้างที่สุดแล้วล่ะของของตัวนี้เนาะ
ใช่ ครับ
เออเสียงดีมากๆเลยนะครับเมื่อกี้เราเดินเข้ามานะแต่ต้องปิดไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งเราคุยไม่รู้เรื่องสองเดี๋ยวเราจะโดนเด้งซะก่อนนะพี่เนาะอ่ะตรงนี้แน่นอนละเซตนี้อ่ะถ้าถ้าบอกว่าเซตนี้เท่าไหร่
ครับ
ตัวเนี้ยเหลือสองเหลือสามแสนละ
สามแสนกว่าลำโพงก็ประมาณสองแสนปลาย
อ่า อืม
นะฮะ ก็ตกเท่าไหร่เจ็ดแปดแสน turn รวมหมดใช่ไหมฮะก็ประมาณล้าน
อ่ะทะลุแล้ว
<laughs> ครับ
นิดๆหน่อยๆระดับ Audi แล้วก็เรียกว่านิดๆหน่อยๆนะอ่ามาทางด้านขวาของเราบ้างดีกว่าครับมองก็รู้แล้วอย่างนี้ใช่ไหม Harbeth เนี่ยใช่ไหม
ใช่นี่การรุ่นรองลงไป
อันนี้คือสีที่เราพูดถึงนะพอเรามองปุ๊บเรารู้เลยว่าเป็น Harbeth นะเป็นความผู้ดีอังกฤษของเขาอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น
ครับ ครับงานเขาดี ตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ด อี เอส เอ็กซ์ ดี
เจ็ด อี เอส เอส ดี นะครับให้เสียงที่แตกต่างจากตัวนี้ไหม
ใช่ คือจริงๆผมว่าโทน balance ใกล้กันมาก ต่างที่ตัวนี้เขาจะมี Super Tweeter
อ๋อ
นะฮะ
อ๋ออ่าอ่าใช่ใช่ตัวนี้สังเกตดีๆจะมี
การ
tweeter สองตัวใช่ไหมฮะ tweeter ธรรมดาหนึ่ง
ใช่ แล้วก็มีซุป
super tweeter หนึ่ง
ใช่ ใช่ เพื่อให้ปลายเสียงเขาไปได้ไกลตอบสนองกับการเล่นยุคใหม่ได้นะครับ
ครับ อ่าปลายเขาเรียกว่าอะไรนะปลายแหลมทอดยาวโอ้โหเป็นคำพูดที่แบบเนี้ย
ปลายแหลมใช่ harmonic อะไรเงี้ยครับ
เนี่ยมีแผ่นเผื่อนนะเขาเรียกว่า analog never die ของแท้ล้วนๆเลยนะห้องนี้ไม่มีไม่มีสื่ออื่นให้ฟังกันเลยนะ
ล้วนๆ ใช่ ไม่มีสตรีมมิ่ง
ไม่มีสตรีมมิ่งเหมือนห้องอื่นนะห้องอื่นก็จะแบบว่าเอ้ยเรานี่มาปงมาเปิดไม่มี
<laughs> ครับ ครับ
ถ้าคุณอยากฟัง analog แท้ๆ never die
โฟกัสมาที่นี่
มีแผ่นคุณได้ฟังแน่หรือคุณผู้ชมพกแผ่นมาเองก็ได้อาจจะมีอาจจะมีใช่ไหมเพราะมันไม่เหมือนดิจิตอลเนี่ยต้องมาล็อกอง
ใช่ครับ ได้ได้ได้ยินดี
log in ใช่ไหมห้องนี้ถือว่า
ใช่ วางเลยครับ
คุณผู้ชมสามารถเอาของที่คุณผู้ชมรักและก็หวงแหนเนี่ยมาลองดูได้นะครับก็จะรู้ว่าเสียงที่ออกมาจากลำโพง Harbeth นั้นมันสุดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหนนะพี่เนาะ
ผม
ผ่านทางด้านนี้เป็น
ก็อันนี้จะเป็นโชว์แห้ง ก็เป็น Harbeth รุ่นรองลงไป ตัวนี้ก็จะเป็นแน่นอนครับ หลายคนคงรู้จัก พี สาม อี เอส อาร์ รุ่นเล็กสุดของเขา
อ่าเล็กสุดแต่ขายดีก็เอาอะ
นะฮะเป็น ขายดีเป็นคอลเลกชันคนที่เล่น
ใช่ไหม
bookshelf ทุกคนก็ก็มักจะมีเก็บไว้
ครับผม
ครับ
แล้วตัว turntable นี่คือเป็นเป็น
ก็ Nottingham เหมือนกันแต่เป็นรุ่นเล็กใช่ครับ
เป็น Nottingham เหมือนกัน โอ้แต่เล็กของเขานี่มันดูเขาเรียกว่าอะไรนะบึกบึนอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เขาเน้นที่แพลตที่แน่นหนาแพลตฟอร์ม
ใช่ไหม ครับผม
ครับผม
พวกนี้ก็คือเราสามารถมาฟังที่นี่ได้ไหม
ตอนนี้ในงานจะโชว์แต่ชุดนี้เป็นหลักล้วนๆเลยชุดนี้เราแค่ตั้งโชว์
ถ้าอยาก อ่า อืมครับแต่ว่าชื่อเสียงเขามันแน่นอนอยู่แล้วเนอะ
นะครับ ยืนพื้นอยู่แล้ว
น่าจะมีการรีวิวค่อนข้างเยอะแล้ว
เยอะเยอะเยอะ
ใช่ไหมฮะ
ขายในบ้านเราอยู่นานแล้วครับ
ส่วนด้านนี้ก็คือไม่มีการอายกันเลยนะครับส่งชัดเจนก็เปิดฝากระดองให้ดูกันเลยนะครับว่าข้างในเทคโนโลยีเขาเป็นอะไรนะครับไม่ห่วงนะครับลองดูได้นะว่าเทคโนโลยีที่เขาใส่ลงมาเนี่ยจัดเต็มขนาดไหน
โชว์ <laughs> ใช่ ใช่ ใช่ใช่เป็นคลาส A
อันนี้เออเป็นคลาส A ด้วยฮะก็แปลงเบลอเลยเดี๋ยวเลย
ครับผม ใช่
หนักอึ้งเลยตัวนี้น่าจะหนักอยู่นะ
โชว์ข้างใน ก็หนักอยู่ประมาณหนึ่งครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า equipment หลักๆเราพูดกันไปแล้วเรามาพูดถึง accessory บ้างดีกว่าเพราะว่าขาดไม่ได้นะ accessory เนี่ย
ใช่
อ่ามีอะไรบ้างพี่แนะนำหน่อย
ใช่ ถ้าใครที่ตามผมอยู่ก็จะมี accessory นำเข้าเองพวก jumper พวก isolator พวกสายตัดนะครับ
ครับ
แล้วก็สายคุณภาพสูงที่เราสั่งมาเอง ราคาไม่แพงหลักพันก็มีครับในงาน
ครับ อืมเขาเรียกว่าเป็นของที่ต้องมีเอาไว้นะแต่พูดถึงทาง
นะฮะ ครับ
Audi ก็มีการ cooperate กับ Terrarium อยู่แล้วนะครับก็วางโชว์ไว้อยู่ข้างหน้านี่เป็นโหหลากสีหลากสไตล์นะครับก็เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วส่วนใหญ่เราจะเห็นสีม่วงๆกันนะเนาะ
ใช่ ใช่ สีสดใส
แต่สีสดใสฟ้าเนี่ยผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่สีม่วงเนี่ยผมเห็นเยอะมากเลย
ครับผม <laughs> รุ่นนี้ขายดีครับครับ
นะครับ โอเคครับพี่ตั้มครับยังไงวันนี้ขอให้พี่ตั้มช่วยฝาก
ครับ
Audi กับพวกเรานิดนึงครับ
ก็เรียนเชิญในงานนะครับในงานมีวันที่ตั้งแต่สิบห้าถึงสิบแปด
ครับ ใช่สี่วันเท่านั้นเองวันนี้เป็นวันแรกนะพี่ตั้ม
นะครับ วันแรกวันแรกครับ
พี่ตั้มอาจจะตื่นกล้องนิดนึงครับพี่ตั้มก็ตื่นพี่ตั้มก็ตื่นเต้นนะแต่ว่ายังไงพี่ตั้มสมมุติว่าเราติดต่อพี่ตั้มไม่ได้ในภายในวันที่สิบห้านี้เนี่ยอ่ะ
<laughs> ไม่เคย อ่า ก็ที่เบอร์โทรนะฮะ
ครับ
ศู ศูนย์ แปด เก้าศูนย์
ครับ
สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ครับ
ครับครับผมก็โทรมาหาได้พอเงินพร้อมโทรหาพี่ได้เลยนะครับไม่พร้อมก็โทรมาปรึกษาได้เนอะ
ยินดียินดี ได้เลยครับ
อ่าครั้งนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับขอบคุณพี่ตั้มแล้วก็ขอบคุณ Audi ด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณคุณเก่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ